สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะแนนจะมาเปลี่ยนกระถางพริกให้กับเพื่อนๆดูนะคะ พริกนะคะถ้าเรา ปลูกเขาในพื้นที่จำกัดเขาจะค่อนข้างที่จะการเจริญเติบโตเขาจะจำกัดนะคะดังนั้นถ้าใครที่ได้พริกไปแล้วที่สั่งจากแนนไปนะคะอยากให้ต้นพริกของเราออกดอกติดลูกประจำนะคะก็คือต้องเปลี่ยนกระถางนะเดี๋ยวแนนมาทำวิธีการเปลี่ยนกระถางให้เพื่อนๆดูนะคะพริกที่เห็นตัวนี้นะคะแนนปลูกไว้สวยมากๆเลยนะอันนี้เป็นพริกขี้หนูเม็ดเล็กนะคะเห็นไหมคะ ลูกของเขาเยอะแล้วก็ดกมากๆเลยนะคะตัวนี้เดี๋ยวแนนจะเปลี่ยนกระถางให้กับเพื่อนๆดูนะคะสวยๆเลยค่ะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกระถางกันนะคะ สำหรับกระถางที่เราจะใช้ในการปลูกพริกนะคะแนนจะต้องเพิ่มขนาดให้ใหญ่ขึ้นนะ กระถางที่เห็นตัวนี้นะคะก็คือเป็นกระถางหกนิ้วนะคะตัวนี้เวลาที่เราจะเปลี่ยนต้องเปลี่ยนให้เขาอยู่ในกระถางที่ใหญ่ขึ้นนะคะถ้าเป็นตัวที่แนนจัดส่งอยู่แนนจะใส่ในกระถางแปดนิ้วนะคะแต่ถ้าเราปลูกที่บ้านนะคะใครที่มีพื้นที่ก็สามารถปลูกได้โดยใช้กระถางสิบนิ้วค่ะ ตัวนี้นะคะอันนี้เป็นกระถางแปดนิ้วนะคะนี่แปดนิ้วค่ะส่วนตัวนี้เป็นกระถางสิบนิ้วนะคะเวลาเราวางให้ลองวางดูนะเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ พื้นที่ในการหาอาหารแล้วก็ช่องว่างก็จะเกิดขึ้นเยอะนะคะทำให้ต้นพริกของเราออกดอกแล้วก็ติดลูกตลอดนะคะตัวนี้แนนทำเพื่อจำหน่ายนะคะแนนก็จะปลูกลงในกระถางแปดนะคะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะเป็นการเพิ่มพื้นที่ให้เขานะคะ แล้วก็ ก่อนที่เราจะทำการปลูกเราต้องทดสอบวางลงไปก่อนนะคะว่าความลึกของต้นพริกเราอยู่ในระดับไหนนะคะถ้าได้แบบนี้แล้วก็มันก็จะต่ำเกินไปนะคะเราจะใส่ดินรองที่ก้นของ กระถางแค่นิดเดียวนะคะเนี่ยค่ะแค่นิดเดียวแล้วก็วางลงไปเลยนะเวลาปลูกวางลงไปค่ะสำหรับดินที่ใช้ปลูกนะคะแนนใช้ดินผสมนะคะก็คือ ดินตัวนี้แนนได้ทำการหมักไว้เรียบร้อยนะคะก็จะมีส่วนผสมของแกลบนะคะแกลบดิบนะคะขี้วัวนะคะ ดินที่แนนใช้เป็นดินถุงผสมระหว่าง แกลบดำนะคะแล้วก็ขุยมะพร้าวค่ะผสมเสร็จแล้วก็จะกองไว้แบบนี้นะคะเมื่อทำการปลูกผักแนนก็จะเอามาปลูกแบบนี้ก็จะง่ายต่อการปลูกนะคะสำหรับกลุ่มนี้ถ้าเราทำไมถึงต้องใช้แกลบนะคะอันนี้แนนแนะนำเลยว่าใช้แกลบจะทำให้ดินของเราไม่แน่นนะคะแล้วก็ดินนุ่มตลอดเวลาจะทำให้รากของพืชเดินดีด้วยค่ะต้องใช้แกลบนะคะแกลบก็คือผสมลงไปเลยเดี๋ยววางไว้แป๊บเดียวเขาก็จะเริ่มเก่าเองนะคะจากนั้นเมื่อทำแบบนี้เสร็จนะคะตัวที่เราใช้เพื่อทำให้ผักของเราสวยงามนะคะแนนก็จะใช้ปุ๋ยขี้ไก่ในส่วนของแนนตัวนี้ อันนี้คือปุ๋ยขี้ไก่หมักไบโอนะคะเดี๋ยวจะกรีดให้เพื่อนๆดูนะคะ ดู ตัวนี้เป็นปุ๋ยขี้ไก่นะคะ เป็นขี้ไก่ล้วนนะคะ ไม่มีแกลบนะคะ แบบนี้หมักเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็โรยลงไปเลยค่ะ ไนโตรเจนสูงมากนะคะ ทำให้พริกกับมะเขือนี่ชอบมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะผักตัวไหนที่เราอยากเร่งดอกออกผลนะคะ ทุกคน อันนี้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือแล้วก็เมื่อเกิดช่องว่างของต้นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็เอาดินเติมลงไปเลยจนเต็มนะคะ ปลูกง่ายมากๆเลย แค่เติมดินลงไปค่ะ ระดับดินก็จะพอเหมาะนะคะ นี่ ใส่ลงไปเลย เราไม่ต้องทำอะไรเลย ส่วนระบบรากของเขาก็จะไม่ได้รับการกระทบกระเทือนเลย เพราะว่าเราถอดออกจากกระถางเก่าแล้ววางลงไปเลยนะคะ การฟื้นตัวของเขาก็ไวมากๆ เห็นไหมคะ ง่ายมาก ระดับของดินก็จะพอดีเลยเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากเลย แล้วก็ใครอยากให้พริกของเราติดดอกออกผลต้องวางในที่มีแดดนะคะ อย่างน้อยต้องให้ได้แดด สามถึงสี่ชั่วโมงนะคะ แล้วก็วางในที่ที่มีแสงจ้าๆเขาจะสวยค่ะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากเลย แล้วก็กำลังจะออกดอก ตอนนี้ก็คือติดลูกแล้วนะคะ เป็นพริกเม็ดเล็กนะคะ เป็นพริกขี้หนูสวนเม็ดเล็กค่ะ นี่ ใครที่ชื่นชอบการปลูกผักของแนนแบบง่ายๆนะคะ อย่าลืมนะคะ เข้ามากดไลค์แล้วก็แชร์คลิปให้กับแนนด้วยนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการปลูกพริกไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แล้วก็เวลาที่เราวางนะคะ พยายามวางให้ห่างกันนะคะ แบบนี้นะคะ อย่าให้พุ่มของพริกติดกันนะคะ เพราะว่าเขาจะได้ทรงสวยๆนะคะ ถ้าเราวางชิดกันเกินไปนะคะ ต้นพริกของเราก็จะไม่สวยนะคะ ก็คือใบของเขาจะชิดกันค่ะ เนี่ยแนนจะพยายามดึงออกนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขากางใหญ่มากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะชิดกันแล้วนะคะ แป๊บเดียวนะคะเมื่อเราเปลี่ยนกระถางแล้วใบเขาก็จะชิดกันค่ะ เขาจะใหญ่มากๆเลย ก็ต้องมาคอยเอาเขาออกจากกันนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแนนต้องมาจัดพื้นที่ให้นะคะ นี่ จัดพื้นที่ให้ก่อน อันนี้เป็นพริกที่แนนจำหน่ายในสวนนะคะ สวยมากๆเลยทุกคนดู ตรงนี้ไม่มีช่องว่างเลยนะคะ เพราะว่าเขาติดกันเป็นแพเลยนะคะ ต้องมาแยกน้องออกแบบนี้นะคะแยกน้องออกก่อน ชึบ อืม นี่แยกน้องออกนะคะ แน่นมากๆเลย แล้วก็วางในที่มีแสงนะคะ เดี๋ยวย้าย แป๊บเดียวนะคะทุกคน แน่นมากๆ พุ่มสวยด้วย นี่สวยมากเลยค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบการปลูกผักของแนนอย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์คลิปให้กับแนนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ